สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า วันนี้มีข่าวดีมาบอกท่านนะ ไม่รีบไม่ได้แล้ว ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ใช้สิทธิ์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สำนักงานประกันสังคมได้แจ้งเตือนผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงตามเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ท่านสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี หกห้า ฟรีนะ ปีละ หนึ่ง ครั้ง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า นี้ก็ใกล้มาแล้วนะครับ เพื่อดูแลผู้ประกันตนให้ได้รับบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นอกจากจะช่วยลดความรุนแรงของการป่วยและการเสียชีวิตจากโรคแทรกซ้อนของโรคไข้หวัดใหญ่แล้ว ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้น จากการติดเชื้อของทั้งสองโรค และลดอัตราการนอนโรงพยาบาลของผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ ดังนั้นผู้ประกันตนที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ก็สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ที่สถานพยาบาลตามสิทธิ์ของผู้ประกันสังคมนะครับ ท่านทำประกันไว้ที่โรงพยาบาลไหนก็ไปใช้สิทธิ์โรงพยาบาลนั้นนะ โดยติดต่อนัดหมายการฉีดวัคซีนกับสถานพยาบาลล่วงหน้า ก่อนเข้ารับบริการ กรณีสถานพยาบาลตามสิทธิ์ของผู้ประกันตนไม่มีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ก็ท่านก็สามารถติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่งศูนย์ หรือว่าท่านจะติดต่อสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ก็ได้นะครับ แต่ก่อนไปใช้บริการต้องติดต่อไปก่อนนะ ก็ไม่ทราบว่าในคลังวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะมีเหลือไหม ถ้ามีก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าท่านใช้ตามสิทธิ์อยู่แล้ว ถ้าไม่มีก็โทรไปตามเบอร์ที่บอกไว้เบื้องต้นนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ